Garten of Banban ภาคที่3ภาคโดยภาคฟีโอ เต้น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 แล้วตูดเต้นเต้น ตี3แล้วโอเคพัง ฉันมาแล้วมาได้เสียง
I still like
ไอสเตอร์
Huh?
เนาะ เสียงอะไรวะ ไปดีกว่า โอ้ว้าว เฮ้ยเสียงอะไรวะเนี่ย แกตายแง่ คนกลัวความสูงได้ ไหนดูดิว่ามีอะไร แบก โอเค
Okay.
โอเคไป ก็ดิ ไปเองก็ได้ <coughs> ติดคอ
Alright.
ว้า อักอักอัก ข้าวแบ็กรูมไปเรียบร้อย โอเคกด ว้า แตก Wake up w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 ake up ตื่นได้แล้วค่ะว้า ว้า เฮ้ย มวนตัวอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอีก เอ้ยนั่น มัน
What?
เอ้ยดูดิ อ๋องานเงือกนี่หว่าน่ารักจังเลยแก ตากูไม่พอดีไหนมีอะไร เอ้ยเอ้ยหวัดดีอ่ะ โหลดแป๊บหนึ่ง100%เลย เฮ้ย วัดดีวัด ไปแล้วจ้า แก ฉันจะตามหามันให้เจอ ไม่ ไม่ไม่ ไม่ มันแน่ ทิ้งมึงไม่ได้ทำไร ว่าแป้งเลย ไปกันดีกว่าสไปเดอร์แมน โอ้
Wait, what?
อะไรวะเนี่ยโอ้ ต้องทำอีกทีใช่ไหม
Work medicine.
ไปกันดีกว่า Let's go เชื่อม รัน เทลมี ชิดา ลบกดไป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  หน้าคนเล่นจะตายอยู่แล้ว โอเคเชื่อมไฟเสร็จแล้วโอเคฉีดแดงเขียวฟ้าบีบเย้
Nice.
ดูนั่น โอ้สวยจังเลย ใช่ฉันเป็นคนทำเองอ่ะ วัดดิไปหรอเดี๋ยวเราบวช ว้ายไปดีกว่าวิ่งหนีวิ่งหนีกิก ให้ฉันทำอะไรจ๊ะ วิ่งดีกว่า
Hey, ANGUGOT.
ขวาล่างเอ้ยซ้ายล่างเอสเตอร์ไลส์ ดูนั่น รถพังไปหนึ่งที Let's go โอเค
Let's go.
ไป หยุดเปิด เพลงคุย ใครฟังพอได้เปิดเพลงนี้ โอเคโดนตกเป็นฟรี โอเคอย่าฉันขับใหม่ก็ได้ฉันโดนตกไปแล้วโอเคไป หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง ฮะ นี่ มันเร็วจังเลยว้าว ไปฟันดู ขับรถเอ้ยเจอเหวเอ้ย หยุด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 โอเค จิบกันจังไป จิบไป โอเคจบชักโครกเป็นนาที เอ้ยช็อต นี่มันห้องประชุมนี่อยู่นะ แฟนฉันตายไหม นะ เจ็บโอ้ย โอ้ยเจ็บจังเลยเนี่ย โอเคไหมมาครับเอามา ไปดีกว่า ว้า เข้าฟูแบ็กรูม ไปเข้าฟูแบ็กรูม
Oh.
เออ FBI FBI
Huh?
เออ เปิดไฟสองคอ ไอ้ แกต้องเข้ามันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันไอ้ฟาบลาสองหัวนี่วะนี่มัน SVP เฮ้ยแกคิดว่าจะไม่ SVP หรอก เออหลบ บิวบิว ฉันหลบเดดิจิตอลแทรนฟอร์แมนนี่นี่นี่ไอ้ เฮ้ โอ้ใช้ได้ตบหัวเป็นที ฉันทำเคินบ้างเรื่อยๆว้าไอ้ดีบคอ ปืนเอเค ตัวอะไรก็ไม่รู้ แฟงเวส แฟงวิ่งกันนะ มีระเบิด มากันเป็นอยู่แล้วเออแอแอแล้วเออแอเก็ก เฮ้ยด้วย แกจะไม่ให้ภัยแกกันหรอก ให้ไปเลย ไม่อย่าเลย ไม่ ไปดีกว่า เดี๋ยว อ๋อ หวัดดี หวัดดี มีใครอยู่ไหม ไง โอเคคือเป็นแมนตายแล้วนะว่าไงนะ ไปดีกว่าว้าย วิ่ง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 แล้วตูนวิ่งแล้วประตูนวิ่ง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 ฮะ มาแล้วจ้า ว้ายไปดีกว่า ไม่เป็นไรฉันมีเคลียบไป มาเลยไม่ได้เกมมาเลย เอาหินไปบึ้ง ลักกี้บ็อกไปไม่โดนเอานี่ไป เอาเวทมนต์ไปไม่เดิน เอาประตูไป มาตายกันเลยปัง ฮ่าฮ่า ไอ้ แกเขียวเขียวตอนของแกน่ะมันโดนฉันได้งั้นเหรอคิดว่าจะไปโดนนักฝันจะฉันงั้นเหรอฉันเอาคืนมันจริงนี่รถมันดิจิตอลนี่อะ90,000 โอ้ไม่ ไม่นะ อะไร เดี๋ยวไปดีกว่า เปิดเปิดเปิดปัง ไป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 เออ มานี่เลยไอ้เพื่อนวันนี้พอไปได้ไหมกินข้าวไหม ว้าว เจ็บเจ็บเจ็บกินยาแก้เจ็บปวดกับ โอ้ เก็บผ้ายันไปแล้ว เนอะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่อะ โอ้ไม่ พื้นแตกเอ้ยเอ้ย ชิบหายละว้าย ช่วยกันด้วย ฉันมาช่วยแล้วพี่ลาเปิด ไม่นะ โปรดติดตามตอนต่อไป